ถามมา
ตอบไป อีกหนึ่งรอบครับ
สวัสดีค่ะ เสียงดังเมื่อเลี้ยวตกหลุมทำไมนะ ก็เกิดได้จากหลายสาเหตุเนาะไม่ว่าจะเป็นเพลาเนาะลูกล้ออะไรวะลูกปืนล้อ
อืม อ่าใช่ใช่ เพลาลูกปืน อ่าลูกล้อลูกปืนล้อนะครับผม
ค่ะก็คือ
หรือแม้แต่พวกลูกหมากต่างๆ
ใช่
อ่า ก็หลายสาเหตุอืม
เพลาขับ มีผลทั้งหมดเลยคือช่วงล่างอ่ะเราไม่สามารถกำหนดได้หรอกว่ามันดังมาจากไหนคือคุณพี่อยู่บนรถอ่ะคุณพี่ไม่สามารถแบบเจาะจงได้หรอกว่ามันมาจากทิศทางไหนเพราะว่าทุกอย่างมีปัจจัยหมด
อ่าใช่ อืม ที่ ที่เราเจอบ่อยนี่ส่วนใหญ่จะเป็นถามว่าสวัสดีครับไม่ทราบว่าพอดีรถมีเสียงดังกุ๊ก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 อะไรครับแอดมินก็จะแบบ
กึกกึกกากกากกิ๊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 กอะไรวะ
<laughs> กุ๊กกุ๊กนี่คืออะไรครับคุณลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
เสียงไก่ไหมกรุบกรุบ
กุ๊กกุ๊กนะครับก็จริงๆช่วงล่างก็แนะนำว่าควรตรวจเช็คเนาะ
ค่ะ
ถ้าได้ยิน จากตอนสตาร์ทตอนขับอยู่ใกล้ๆบ้านก็อาจจะลองหาช่างใกล้บ้านแต่ถ้ามีผ่านมาออโต้มาร์ทหรือสะดวกมาออโต้มาร์ทก็ให้ออโต้มาร์ทเช็ครถได้
ใช่ค่าบริการเพียง 150 บาทเท่านั้นค่ะสนใจนะคะต้องแจ้งนัดเวลาเข้ามาก่อนเนาะเพราะว่าคิวเต็มเกือบทุกวันเลย
นะครับผม อ่า ใช
นะจ๊ะต่อนนี้ช่างนะคะจากหนัก100ตอนนี้เป็น120 แล้วงงมาก
ครับใช่ เดี๋ยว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 ตกลงเยอะหรือไม่เยอะ
อ๋อก็คือแบบคิวเยอะมากจริงๆนะคะตอนนี้พี่ตามเราเผาผลาญไปหมดแล้วพลังงานต่างๆใช่
อ๋อ ตอนนี้ผอมเลย นะ
จาก100ก็120อะงงไหม
เออใช่ไหมอันนี้ราคาหรือว่าอะไร
อันนี้คือถ้าสมมติแกดูอยู่นี่โดนลากคอไปปาดคอแล้วนะ
<laughs>
คือตอนนี้แกอาจจะไม่อยู่แกอาจจะยุ่งอยู่นะจ๊ะ
อ่าใช่ใช่อ่า
ต่อไปเป็นเลือกโช้คอะไรคือหนึบอะไรคือนุ่ม แต่ละยี่ห้อเขาก็แบบเคมาแต่ละรูปแบบ
อ่า อ่า
นะจ๊ะ
การใช้งาน
ใช่
อ่าด้วย
แล้วแต่ว่าคุณพี่ชอบแบบไหนเพราะแต่ละยี่ห้อเขาก็เคมาในรูปแบบที่ต่างกันนุ่มหนึบอดทน
อืม ต้องอดทนนะนุ่มเหนียวอดทน
แบบว่า แบบทนแข็งแรงอะไรอย่างเงี้
ก็ลักษณะการใช้งานต่างกันนะครับผมก็ล่อง
ย ใช สอบถามได้
สอบถามได้ครับลองแจ้งแอดมินดูได้ว่าลักษณะการใช้งานรถเป็นลักษณะไหนแอดมินก็จะแนะนำ
ใช่ ค่ะ
โช้คที่เหมาะสมกับรถคุณลูกค้าให้นะ
ใช่ว่าคุณพี่ต้องการแบบไหนคุณพี่ request ได้เลยหนูก็จะเลือกเป็นโตคิโกะนะ มอนโลนะคุณพี่
อ่า
ซาร์ดอย่างนี้เหมาะกับคุณพี่อะไรอย่างนี้เพราะแต่ละยี่ห้อก็ราคาแตกต่างกันไปนะคะ
ใช่ถูกต้อง อ่า จุดเด่นก็จะต่างกันไปแต่ละรุ่น
ใช่การรับประกันก็จะแตกต่างกันไปด้วย
ครับ อืมครับผมอ่า
ค่ะ ต่อไปเป็นที่เรื่องอุ้ยเราคุยกันนานมากเลยนะ
อืม
<laughs> ต่อไปเป็นเรื่องของเบรกจมแบบอะไรเนี่ย
เบรกจมเบรกลึกอะไรอย่างนี้
เบรกจมเบรกลึกไม่ใช่เรื่องเล่นๆใช่ถูกต้อง
ใช่
เบรกจมก็คือเบรกจนสุดเท้าแล้วก็คือฉันเบรกไม่อยู่สักที
อ่า
นะจ๊ะเบรกลึกก็อารมณ์พอๆกันก็คือ
อ่า
คือเขาเรียกว่าอะไรอะเบรกจน
อารมณ์เบรกไม่อยู่
แป้นเบรกมันจะหมุนตีลังกากลับมาอีกที
อ่า เดี๋ยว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 ไม่ขนาดนั้น
เบรกไม่ได้ อ๋อเยอะไป
<laughs> เยอะไปเยอะไปอ่า
ค่ะขึ้นอยู่กับหลายสาเหตุนะคะคุณพี่ค่ะ
อ่าใช่ใช่
แล้วจริงๆแล้วในเรื่องของช่วงล่างระบบเบรกต่างๆจริงๆแล้วเราก็ต้องเช็คตามระยะด้วยเพราะว่าเราใช้งานทุกวันใช่
ใช่ค่อนข้างสำคัญเนาะ อืม
มันเป็นเรื่องของความปลอดภัยต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นเราเองหรือว่าคนที่มากับเรานะคะมีผลทั้งหมด
ใช่ อืม ใช่ใช่
ค่ะ ที่ร้านเรานะคะมีจำหน่ายทั้งจานเบรกผ้าเบรกเนาะชุดซ่อมต่างๆรวมถึงน้ำยาทำความสะอาดเบรกด้วยก็คือ
อืม อืม
สอบถามกันมาได้นะจ๊ะ
อืม
จ้ะทุกอย่างต้องเช็คทุกอย่างต้องแบบ คือเราต้องลงทุนนิดนึงเนาะเพราะว่าเราได้เลือกรถหนึ่งคันมาเพื่อสำหรับ
อ่า
เราแล้ว
สำหรับการใช้งานอืม
เราก็ต้องรักษามันด้วย
ใช่
นะจ๊ะ
ครับก็ดูแลหรือถ้าอาจจะไม่ต้องไม่อยากเสียเวลาดูแลมากก็ให้เอาต้องมาดูแลให้
ใช่คุณพี่เอารถมาจอดทิ้งไว้เลยแล้วก็อีก8
นะครับนำรถมาเช็ค
ปีค่อยกลับมา
เจ้ยเดี๋ยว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 
เออนานไป
นานไปครับอืม
โอเคค่ะก็คือถ้าเอารถมาซ่อมที่ร้านตรวจเช็คที่ร้านอะไรก็แล้วแต่คุณพี่สามารถรอรถก่อนได้เลย
ถ้าอาการไม่ได้หนักมากจนเกินไป่เนาะเราก็รีบเคลียร์ให้อยู่แล้วนะครับผมแต่ก็ต้องรบกวนนัดคิวเข้ามาก่อน
ใช ใช่ ค่ะ อืม
จะได้ไม่ต้องรอนานเนาะ
ค่ะ โอเคเบรกมีเสียงเขินนะแก้ยังไง
อ๋อไม่มีเสียงต้องเขินด้วยเหรอ
เบรกมีเสียง
อืมเบรกมีเสียง
ก็คือเบรกใกล้หมด
อืมก็หลายปัจจัยนะทั้งอยู่ที่ผ้าเบรกอยู่ที่จานเบรกด้วยอ่ยู่ที่ตัวคาลิปเปอร์เบรกอยู่โอ้ยหลายอย่างมาก
เบรกใกล้หมด ใช วัสดุของผ้าเบรกและจานเบรกก็มีผล
อ่าใช
ค่ะ
่
ก็คือตอนนี้เรามีเขาเรียกว่าอะไรอะมีลูกค้าสอบถามเกี่ยวกับระบบเบรกมาค่อนข้างเยอะทั้งแบบพอเวลาผมเบรกมีเสียงก็คือปัจจัยสำคัญเลยคือมันคือจุดเขาเรียกว่าอะไรเหล็กเตือนมันน่าจะถึงแล้วแหละมันก็เลยขึ้นสัญญาณเตือนใช่เบรกหมดอย่างที่พี่นุบอกก็มีผลวัสดุของผ้าเบรกจานเบรกก็คือมีผลนะคะ
อืม อ่าก็อาจจะมีส่วนใช่ใช่ อ่า
ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษอยู่ก็คือ
เฮ้ยขายของ
โอ้ยเข้าทาง
อ่า อ่า
ซื้อผ้าเบรกและก้ามเบรก TRW วันนี้นะคะจำนวน2ชุดรับฟรีไปเลยน้ำยาทำความสะอาดระบบเบรกนะคะ
เฮ้ยตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้ใช่ไหม
เฉพาะผ้าเบรกและก้ามเบรกเท่านั้นนะอันนี้คือน้ำยาทำความสะอาดระบบเบรกนะคะขายดีมากๆหรือ
อ่าเป็นตัวนี้ ยังไงนะซื้อ ผ้าเบรก กับก้ามเบรก
ใช่หรือจะเป็นผ้าเบรก2 ชุดก็ได้
ก็คือ ครบคู่ ก็คือครบคู่อะไรก็ได้ผ้าเบรกก้ามเบรกได้หมด
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ก็คือแถมอันนี้ไปเลยหนึ่งขวดฟรีๆ
ใช่ ใช่
เฮ้ยโอ้
ขายดีมากแล้วคือถ้าลูกค้าได้ฟรี
คนนี้ก็100กว่าบาทเนาะอ่า
ใช่ถ้าลูกค้าได้ไปฟรีคือ happy เพราะว่าเวลาเปลี่ยนผ้าเบรกก้ามเบรกแล้วเราต้องทำความสะอาดจานเบรก
อ่า อ่าใช่ถูกต้องถูกต้อง
ด้วยเพราะว่ามันจะมีฝุ่นจากผ้าเบรกด้วยฝุ่นจากท้องถนนด้วยเกาะเต็มจานไปหมดเลยไม่เชื่อ
อ่า
ลองมาเปลี่ยนที่ออโต้มาร์ทดู
ใช่ก็หนึ่งกระป๋องก็สองล้อได้สบายๆนะครับผมถ้า
ใช่ ค่ะ ก็ซื้อเพิ่มเนาะอีก100 กว่าบาทเนาะ
ใช่ถูกต้อง
นะจ๊ะ
ได้ได้อยู่ได้อยู่
<laughs> ของเยอะของเยอะอ่ะต่อไปเกียร์หลวมๆแก้ยังไงดี
อ่า ครับ อ่า โอ้เกียร์หลวมนี่เรื่องเกียร์ก็ค่อนข้างซีเรียสอยู่มีหลายสาเหตุซึ่งอันนี้ระบุยากมากจริงๆต้อง
ใช่
ต้องเห็นหน้างานต้องเห็นนะต้องลองขับต้องเห็นอาการอะไรเงี้ยครับอืม
ใช่ค่ะถึงแบบว่าอยากให้ปรึกษาช่างที่ชำนาญการจริงๆเราอาจจะสามารถตอบได้แค่ว่าปรึกษาช่างอีกแล้วปรึกษาช่างอีกแล้วแต่คือมันคือจุดสำคัญที่แบบเราไม่รู้จะไปปรึกษาใครอะนอกจากช่างและร้านอะไหล่ใช่ไหมคะที่เชื่อถือได้เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันจะต้องมีอุปกรณ์ต่างๆที่ต้องตรวจสอบแล้วก็ความชำนาญการของช่างด้วย
อ่าใช่ใช่ อ่า อืมอืม อ่า อืม ใช่ถูกต้อง
อย่างเราขับรถทุกวันเราไม่ใช่ช่างเราไม่ได้ศึกษาเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเกียร์คุณหลวม
ใช่ ใช่
นะจ๊ะ
อืมครับ
โอเค
ครับผม
โอเค เดี๋ยววันนี้เราลาไปก่อนเนาะหวังว่าความรู้แล้วก็การพูดคุยของเราวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคนที่ดูเราอยู่ตอนนี้หรือว่ากลับมาดูเราย้อนหลังนะคะ
อืม ถ้าฟังเราสองคนไม่รู้เรื่องฟังไม่ชัด
วันนี้ ค่ะ
โทรมา
inbox มาถาม
ลองมาถามได้นะครับผม
โทรมาถามก็ได้
รู้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือจะแจ้งเวลาตกฟากหรือว่าอะไรก็นะครับเข้ามาได้เหมือนกัน
ได้ค่ะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราเจอกันใหม่ครั้งหน้าเนาะอย่าลืมติดตามอิงกับพี่โนทาง
ครับผม
Facebook ได้ตลอดเวลาเลยนะ แล้วก็พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ
ครับ
วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ